สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับในคืนวันนี้นะคะ จับตาดูสหรัฐนะคะ เผยตัวเลข จี ดี พี ค่ะสำหรับตัวเลขนะคะ ราคาทองคำที่เปิดตลาดในวันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปดจุดห้าสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ราคาทองคำค่ะ เคลื่อนไหวในกรอบแคบนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนวันนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อค่ะ ทั้งนี้ราคาทองคำนะคะ ได้รับปัจจัยบวกจากการคงอัตราดอกเบี้ยระดับต่ำของเฟด ซึ่งกดดันให้ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าลงต่อเนื่องค่ะ ช่วยหนุนให้ราคาทองคำนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่ะ นอกจากนั้นนะคะ การเข้าซื้อของกองทุน เอส พี ดี อาร์ อย่างต่อเนื่อง และความต้องการทองคำจากธนาคารกลางต่างๆทั่วโลก ที่คาดว่าจะเพิ่มสูงขึ้นในปีนี้นะคะ ช่วยผลักดันให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นอีกทางหนึ่งค่ะ ขณะที่ตลาดยังคงจับตาดูการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ของกรีซนะคะ และตัวเลข จี ดี พี ของสหรัฐที่ประกาศออกมาในคืนนี้ค่ะสำหรับในคืนวันนี้นะคะ มีตัวเลข จี ดี พี ของไตรมาส สี่ เมื่อปีที่แล้วประกาศออกมานะคะ และดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคต้นเดือนมกราคมค่ะ เราลองมาดูกราฟทางเทคนิคดูบ้างนะคะ จะเห็นว่าในรายวันนะคะ ราคาทองคำทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นเส้นดาวเทรนนะคะ และการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อนะคะ เนื่องจากราคาทองคำทะลุผ่านเส้น downtrend line ก็เชื่อว่าราคาจะไปได้ต่อได้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ราคาทองคำนะคะ อาจจะมีการพักฐานในระยะสั้นค่ะ เพื่อปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้ ซึ่ง target ของราคานะคะ เราก็เชื่อว่าจะไปอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึงบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ที่จุดสีแดงนะคะ ซึ่งบริเวณดังกล่าวนี้เป็นแนวต้านสำคัญนะคะหากราคาทองคำนะคะ ไม่สามารถผ่านจุดสีแดงนี้ไปได้ ก็เชื่อว่าจะมีการพักฐานลงมาก่อนเพื่อปรับตัวขึ้นไปได้ในระยะต่อไปค่ะ ซึ่งในกรอบของวันนี้นะคะ ทาง Classic Gold Future ก็คาดว่าจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ก่อนนะคะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ